ปั้นอาจจะปั้น ไอ้มันกันที่ว่ามันวัดมากนะ
เตะดิเตะไปเตะไปหาอาดไปเร็ว ไปเร็วไปแย่งอาดเร็ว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  ไปเตะเตะ
ฮะ เช็คลำนาพิษ เช็คลำนาพิษรถ เพราะตอนนี้ผมบอกแล้วว่าเอาแบบนี้
อ้าวพี่มาแย่งแล้วทีนี้พี่มาแย่งแล้วนั่นน้องครับ ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้วไปวิ่งตามพี่ไป ไปนู่นนู่นนู่นหาพ่อไปไปหาพ่อไป นี่ทางนี้พ่อไปนู่นแล้วลูกมานี่เดี๋ยวพ่อมันมารอพ่อตรงนี้ ไม่ตามพ่อไปไม่ตามคอปเตอร์มานี่ มานี่มาลูกบอลนี่ลูกมาลูกบอล เอาลูกบอลเร็ว
อันนั้นมันสนามมันเล่นได้
พ่อหายแล้วพ่อหายแล้วเร็วๆอ้าวพี่แย่งแล้วนี่เร็วๆ เร็วๆเร็วเร็วพี่เอพี่แย่งแล้วลูก